นับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทั่วโลกเริ่มได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เศรษฐกิจของทั้งโลกและประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างหนัก โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร การบริการ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นจังหวัดแรกๆที่พยายามอย่างหนักในการเป็นต้นแบบของการกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อให้คนในจังหวัดได้กลับมาลืมตาอ้าปากอีกครั้ง บนพื้นฐานของมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ในขณะนี้ที่สถานการณ์การแพร่ระบาดเริ่มคลี่คลาย ตัวเลขผู้ติดเชื้อเริ่มน้อยลง วัคซีนได้ถูกแจกจ่ายให้เจ้าหน้าที่ในด่านหน้าอย่างทั่วถึง และมีการปลดล็อกพื้นที่ในเกือบทุกจังหวัดแล้ว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์เสนอสุดยอดงานสงกรานต์แนวคิดใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ปลอดภัยที่สุด และสนุกสนานที่สุด Amazing สงกรานต์บุรีรัมย์ Presented by เครื่องดื่มตราช้าง สาดแสง สาดสี สาดของดีบุรีรัมย์แต่ไม่สาดน้ำ พบกับเทศกาลสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจัดเต็มพื้นที่หน้าช้างอารีนาตระการตาด้วยการประดับไฟตกแต่งถนนตั้งแต่ถนนทางหลวงหมายเลข สองสี่สี่ห้า ยาวเรื่อยไปจนถึงวงเวียนพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งพร้อมกิจกรรมความบันเทิงจัดเต็มตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบห้า เมษายน ประเดิมกิจกรรมด้วยการทำบุญเบิกบ้านลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งในวันที่ หก เมษายน ณ บริเวณหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโดยจะมีพิธีถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมด้วยการเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์จำนวนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปเพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง ต่อเนื่องด้วยพิธีเปิดงาน Amazing สงกรานต์บุรีรัมย์อย่างยิ่งใหญ่ในช่วงค่ำณลานหน้าช้างอารีนา สิบ เมษายนพบกับโชว์สุดมันจากศิลปินเบอร์หนึ่งของประเทศหลากหลายวงกับช้าง Music Connection ให้คุณได้สนุกปลอดภัยกับคอนเสิร์ตแบบเว้นระยะห่างในช้างอารีนา สิบสอง เมษายน บุรีรัมย์มาราธอนระยะ fun run งานวิ่งที่จะทำให้ทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษแบบ night run ที่สวยงามที่สุดจัดเต็มตลอดระยะทาง สี่จุดสี่ กิโลเมตร ตระการตาด้วยฐานไฟประดับตลอดเส้นทางหลายกิโลเมตร Twinkle Tunnel อุโมงค์ไฟระย้าหลากสีที่ยาวที่สุดด้วยดวงไฟกว่า สอง ล้านดวง Biolum Black Light จำลองนักวิ่งราวกับสิ่งมีชีวิตเรืองแสงในทะเล บุรีรัมย์ Art Culture โซนไฟที่ฉายภาพลายพื้นถิ่น และเรื่องราวของชาวบุรีรัมย์ Faster Than Light เร็วเหนือแสงกับการยิงเอฟเฟกต์แสงเลเซอร์ในระนาบพื้น Lighting Installation ฐานที่ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกในการสร้างภาพจำลอง แปลกตา สนุกสนาน ทันสมัยแบบที่นักวิ่งไม่เคยเจอมาก่อน ปิดท้ายอย่างอลังการหน้าสนามช้างอารีนาด้วยซุ้มเส้นชัย แอล อี ดี ขนาดยักษ์ เอฟเฟกต์ไฟสุดตระการตา พร้อมด้วย laser mapping หน้าโดมแก้วช้างอารีนาสุดอลังการและยิ่งใหญ่ระดับโลกด้วย Light Surge ความสูง เจ็ด กิโลเมตร มองเห็นได้จากทุกแห่งในบุรีรัมย์ สิบสี่ เมษายน กับกิจกรรมบุรีรัมย์ Bike Night งานปั่นจักรยานที่ตกแต่งอย่างสวยงามในธีมเรืองแสงสำหรับนักปั่นสาย photo โดยเฉพาะ ปิดท้ายอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ สิบห้า เมษายน กับการตัดสินรอบชนะเลิศของการประกวด แอล จี บี ที คิว การประกวด Cover Dance ใครจะเป็นผู้คว้ารางวัลและมงกุฎไปครอง นอกจากนี้ในตลอดทุกวันของการจัดงานท่านจะได้เต็มอิ่มกับกิจกรรมต่างๆ มากมายในทุกค่ำคืนตลอดเกือบ สอง สัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นช้างสงกรานต์บุรีรัมย์เวทีคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจากผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างที่ขนความบันเทิงมาแบบเต็มพิกัดนำโดยศิลปินระดับประเทศและศิลปินท้องถิ่นตลอด สิบ วันเต็มเทศกาลสตรีทฟู้ดของดีเมืองบุรีรัมย์ที่รวบรวมความอร่อยที่สุดมาเสิร์ฟในที่เดียว การจำหน่ายสินค้าพื้นถิ่นของดีบุรีรัมย์ เทศกาลประกวดโคมไฟสระกลาว Lighting Festival พบกับสุดยอดโคมไฟมากมายหลายรูปแบบจากแต่ละอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะเรียงรายอวดโฉมให้ทุกท่านได้เก็บภาพยามค่ำคืนอย่างสวยงาม เขาวงกตเรืองแสง จุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดกับการค้นหาความลับของความงามที่ซ่อนอยู่ข้างในเขาวงกต Neon Futsal Challenge สนามฟุตซอลเรืองแสงสุดเก๋กับการหาแชมป์นักเตะเรืองแสงครั้งแรกกับลานโบว์ลิ่ง outdoor สุดชิคหน้าช้างอารีนาที่ให้ทุกท่านได้ดวลฝีมือความแม่นยำพร้อมสนุกไปกับเสียงเพลงที่นี่ที่เดียว พลาดไม่ได้กับกีฬาที่ฮิตที่สุดในขณะนี้กับลานเซิร์ฟสเก็ตเรืองแสง และครั้งแรกกับขบวนพาเหรดเหล่าเด็กบอร์ดกับการวาดลวดลายสุดมัน และอีกหนึ่งโซนไฮไลท์ สนุกสุดเหวี่ยงกันยาวๆ กับสวนสนุกบุรีรัมย์คาร์นิวัลที่ขนเอาเครื่องเล่นสุดหวาดเสียวมาให้บริการ พร้อมกับชิงช้าสวรรค์ขนาดยักษ์ และสัมผัสประสบการณ์ขึ้น hot air balloon ที่คุณจะมองเห็นเมืองบุรีรัมย์ได้จาก top view เป็นครั้งแรก เตรียมตัวของท่านให้พร้อม แล้วพบกันที่งาน Amazing สงกรานต์บุรีรัมย์ Presented by เครื่องดื่มตราช้าง สาดแสง สาดสี สาดของดีบุรีรัมย์แต่ไม่สาดน้ำ หกถึงสิบห้า เมษายนนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์